แต่แด
ใคร
งอยู่เชียงใหม่และยังไม่เคยไปร้านนี้บ้างพูดถึงร้านอาหารที่ติดริมแม่น้ำปิงบรรยากาศดีๆ
ถ้า
แล้วก็มีอาหารรสชาติแซ่บๆแบบนี้ก็ต้องร้านนี้เลยค่ะทุกคนส้มตำโรงปลาแดกหลายคนนึกไม่ออกว่าเคยได้ยินชื่อร้านนี้ที่ไหนใช่ปะจริงๆร้านนี้เขามีหลายสาขามากเลยนะ
ส้ม จริง
แต่ว่าสาขานี้จะอยู่ที่ป่าแดดจ้าเมนูที่ร้านเขาก็มีให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ
เม
ทั้งต้มผัดแกงทอดก็คือมีหมดเลย และเมนูแรกที่สั่งมาวันนี้ก็ต้องนี่เลยเซตแจ่วฮ้อนค่ะทุกคนเขาเสิร์ฟมาให้เราเป็นเซตแบบนี้เลยนะแจ่วฮ้อนร้านนี้เอาดีๆคือเปิดฝามาแล้วหอมเลยอะหนึ่งเซตเขาก็จะมีทั้งหมูทั้งตับแล้วก็มีผักแบบนี้ให้เลยนะแล้วก็มีไข่แบบนี้ให้ด้วยค่ะเทมันลงไปเลยจ้าส่วนน้ำจิ้มก็จะมีอยู่สองแบบค่ะ
และ เขา และ ใน แล้ว ก็ ส่วน
มีทั้งน้ำจิ้มสามรสแบบนี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแบบนี้เมนูก้อยเนื้อที่ร้านนี้เขาก็มีแล้วก็ต้มโครงปลาย่างหม้อไฟหม้อนี้ก็อร่อยคนดูดิเนื้อปลาเขาเน้นๆเลยนะอีกหนึ่งอย่างที่มาแล้วไม่สั่งไม่ได้เลยก็คือไก่ย่างวิเชียรบุรีจานนี้เลยค่ะ
เม แล้ว ทุกดี อีก ไก่ย่างเนื้อนุ่มๆกินกับน้ำจิ้มมะขามแบบนี้เอาดีๆคือมันอร่อยมากเลยอะ
ผัดหมี่ลงปลาแดกอันนี้ก็แนะนำเลยนะมะนาวลงไปสักหน่อยแล้วก็โคเลโคเลให้มันเข้ากัน
บีบ